สวัสดีค่ะ Welcome to English Option ภาษาอังกฤษสำหรับช่างนะคะ วันนี้เป็น episode ที่ 5 แล้ว แล้ว episode ที่ 5 วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกวัน แล้วก็บอกเวลาแบบละเอียดเลย หลังจากนี้นะคะ เราจะได้ความรู้แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลย เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สำหรับการบอกวันก่อนนะคะ ในภาษาอังกฤษนั้น เราสามารถบอกได้ 2 อย่างนะคะ 2 ทางเลยของการบอกวันที่ในภาษาอังกฤษนั่นเอง มันจะเป็นการเขียนนะคะ 2 แบบก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคะ ถ้าเราเคยรู้มาก่อนเนาะ มันก็จะเป็นการบอกวันที่ของฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งอังกฤษเนาะเขาเอาธงชาติมาไว้อย่างนี้ ในภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถเขียนได้โดยการเริ่มจากเดือนแล้วค่อยเป็นวันนะคะ นี่คือการเขียนแบบอเมริกา เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะเห็นนะคะ การเรียงเดือนก่อนแล้วก็ค่อยวัน แล้วก็ตามด้วยปีนั่นเองนะคะสำหรับฝั่งอเมริกาเนาะสำหรับฝั่งอังกฤษนะคะ จะเริ่มต้นด้วยวันที่ แล้วตามด้วยเดือน แล้วก็ตามด้วยปีนะคะ เหมือนประเทศไทยเลย ทีนี้นะคะ เวลาเราจะพูดเนี่ย เราอาจจะพูดได้สองทางนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเดือนมันขึ้นต้นก่อน เราก็บอกว่า it is the March 7th March 7th เราสามารถบอกได้ว่า March 7th นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ถ้าวันที่เริ่มก่อนเราก็จะบอกว่า the 7th of March วันนี้นะคะที่เราเรียนคำว่า seven เติม th เนี่ยเป็นลำดับที่เราจำได้ไหม ordinal number นะคะ ordinal number ที่เราเรียนกันคราวที่แล้วก็คือต้องใส่ the นำหน้าวันที่นะ the นำหน้าเลขนะคะ the 7th of March นะคะ ทีนี้วันเราจะใช้ ordinal number อย่างที่อธิบายให้ฟัง จะเป็น the first the second นะคะ วันที่ 2 the third วันที่ 3 the fourth วันที่ 4 the fifth วันที่ 5 the sixth วันที่ 6 the seventh the eighth the ninth the tenth นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับเดือน เราจะเริ่มต้นการเขียนเดือนด้วยตัวอักษรตัวใหญ่เท่านั้นนะคะ เป็นพยัญชนะตัวใหญ่คือ capital letters เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เดือน January จนถึง December เนี่ย เราจะเขียนตัวพยัญชนะตัวแรกของเดือนเป็นตัวใหญ่นะคะ And then what day is this คือการถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราจะสามารถตอบได้นะคะ แต่ระมัดระวัง ถ้าสมมติว่าเราจะพูด เราต้องคิดก่อนว่ามันเป็นระบบอเมริกันหรืออังกฤษ สมมุติว่าเป็น the 3rd of May 2018 เราก็สามารถบอกไปว่า today is the 3rd of May 2018 หรือนะคะ March the 5th March 5th 2018 นะคะ big difference เนาะสำหรับปีนะคะ years are normally divided into two parts ปีนะคะ เราปกติแล้วถ้าเป็น 19 อะไรก็ช่างหรือ 18 17 นะคะ ที่ไม่ใช่ปี 2000 นะ ส่วนมากเราจะแบ่งครึ่ง ครึ่งแรกคือ 2 ตัวแรกแล้วก็ 2 ตัวหลังเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ it is 19 นะคะ 19 คือ 19 แล้วแบ่งครึ่งหลังคือ 84 นะคะ 84 เราจะแบ่งแบบนี้เลย สมมุติว่าปีนี้นะคะเป็น 652 เราก็จะบอกว่า it is 16:52 ก็คือแบ่งตัวหน้า 2 ตัวแล้วก็ตัวหลัง 2 ตัวนั่นเองนะ เสร็จแล้วนะคะ พอปี 2000 เริ่มต้นขึ้น ปี 2000 เนี่ย เราส่วนมากเราจะบอกว่าเราจะพูด 2000 เราก็ตามด้วยตัวเลขข้างหลังเลย เช่น it's 2017 หรือ 2006 นะคะ กฎของมันเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันเว้นศูนย์ไว้เยอะ เราก็จะใช้ and ตรงกลางนะคะ ใส่เข้าไปเป็น 2006 2000 และ 6 นั่นเองนะคะ เลขตัวเดียว เลขหลักหน่วยเนาะ ถ้าเป็น 2001 เราก็จะบอกว่า 2001 นั่นเองเนาะ ทีนี้มาถึงการบอกเวลาบ้างนะคะ การบอกเวลาเนี่ยง่ายมาก ทำไมถึงง่าย เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ เวลาเราบอกเวลาเราจะต้องเริ่มต้นด้วย it is นะ it is แล้วตามด้วยอะไรก็ช่างเนาะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว สมมุติว่าตอนนี้นะคะ 8 โมงตรง 8 โมงตรง เลข 8 เฉยๆ it is 8 o'clock อันนี้เรารู้อยู่แล้ว 8 o'clock เนาะ ทีนี้นะคะฝั่งเนี้ย ฝั่งครึ่งหนึ่งนะคะ คิดว่าเป็นถาดพิซซ่าแล้วกัน ถาดพิซซ่าฝั่งขวามือตรงนี้ที่เราเห็นหน้านาฬิกา ตรงนี้เราจะใช้ past ทั้งหมด past ทั้งหมดเลย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ย it is 5 it is 10 แปลว่าหลังจากนี้เราจะพูดนาทีก่อน แล้วมันผ่านนาฬิกาอะไรไป ผ่านชั่วโมงอะไรไป เช่น ตอนนี้นะคะ มัน8โมง5นาที เราก็จะบอกว่า it is 5 past 8 8 ตัวหลังคือ 8 นาฬิกานะคะ 5 ตัวหน้าคือ 5 นาทีที่มันผ่านเลข 8 ไปแล้ว it is 5 past 8 ต่อไปค่ะ 10 นาที it's 10 past 8 ต่อไปนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ 1 ใน 4 ของพิซซ่า 1 ใน 4 เราเรียกว่า quarter เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเราฟังวิทยุนะคะ หรือว่าเราฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับพวกการพูดถึงเศรษฐกิจนะคะ ใน quarter ที่ quarter แรก quarter ที่ 2 quarter ที่ 3 quarter สุดท้าย quarter นี้เขาเรียกว่า 1 ใน 4 จริงๆ 1 ใน 4 ของนาฬิกามันคือ 15 นาทีนั่นเองเนาะ เราก็จะบอกว่า it's quarter past หรือ it's a quarter past นะคะ past อะไร 15 นาทีผ่าน 8 โมงไปแล้ว it's a quarter past 8 หรือ 20 นาทีเราก็จะบอกว่า it's 20 past 8 it's 25 past 8 เนาะ อันนี้ไล่ลงมาเลย จนถึงครึ่งหนึ่งของชิ้นพิซซ่านี้ ครึ่งหนึ่งเราก็จะบอกว่า it's half past 8 เนาะ half past 8 นะคะ ทีนี้ครึ่งหลังแล้ว ครึ่งหลังเราจะไม่ใช้ past ตัด past ออกไป เราจะเหลือ to to เนี่ยมันคือการนับถอยหลัง นับถอยหลังยังไงคะ it's 25 นะคะ เหลืออีก 25 นาทีจะกี่โมง สมมุติว่าตอนนี้ 8 โมงแล้วกัน เราเหลือนะคะ ตอนนี้นะ 8 โมง 35 8 โมง 35 เหลืออีก 25 นาทีจะ 9 โมงเช้า เราบอกว่า it's 25 to 9 แปลว่าตามที่ครูลินพูดเลยตะกี้นี้อีก 25 นาทีจะ 9 โมงใช่ไหมคะ ต่อไปเหลืออีก 20 นาทีจะ 9 โมง นั่นคือ 8 โมง 40 ถูกไหมอ่ะ it's 20 to เหลืออีกนะคะ quarter หนึ่งจาก9โมงเช้านั่นคือ8โมง45 It's a quarter to 9 เหลืออีก 10 นาทีจาก9โมงก็คือ8โมง50 นาทีเนาะ It's 10 to 9 It's 5 to 9 เป็นแบบนี้นะคะเสมอๆเนาะโอเค เรามาฝึกฝนกันข้างล่าง ทีนี้เขาจะบอกนะคะว่า it's สมมติว่านี้คือ it's 2 o'clock 5 นาทีผ่านฝั่งนี้เป็น past เนาะ5ผ่าน 2 ไปแล้ว It's 5 past 2 It's 10 past 2 It's a quarter หรือ it's quarter past 2 It's 20 past 2 It's 25 past 2 It's half past 2 It's 25 to 3 นะคะ เหลือ 25 นาทีจะบ่าย3เนาะ It's 20 to 3 It's quarter to 3 It's 10 to 3 It's 5 to 3 นะคะ เหลืออีก 5 นาทีแล้วจะบ่าย3เนาะ ต่อไปนะคะ สมมุติว่าเราได้พูดในประโยค การพูดเวลาเป๊ะๆกับเหตุการณ์ในชีวิตเรา เช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างนะคะ The class starts at 9 o'clock คลาสนี้นะคะ เริ่มเรียนประมาณ 9 โมงเช้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มที่ starts at เราจะใช้ at บวกเวลาเสมอๆ เวลาเป๊ะๆเนาะ The flight leaves at 10 to 3 เที่ยวบินนี้นะคะ จะออกจากที่นี่เนี่ย ประมาณ 10 to 3 คืออะไรคะ อีก 10 นาทีจะบ่าย3มันก็คือบ่าย2โมง50 นาทีเนาะโอเค เราจะใช้ it's เท่านั้นนะคะในการบอกเวลา เช่น เวลามีคนถามเรา what time is it เราก็ตอบว่า it is ในตัวอย่างเนาะ half past four ต่อไป what is the time? It is 20 to 5 ตอบได้เหมือนกันทั้งคู่ ถามได้เหมือนกันทั้งคู่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลย แล้วเราไปเจอกันที่ episode ที่ 6 นะคะ episode ที่ 6 จะเป็นเกี่ยวกับ tools อุปกรณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนต่างๆใน tools นั้น รวมไปถึง verb ที่ใช้กับ tools นั้นๆ จะลึกเข้าไปอีกจะเป็นภาค 2 ของอุปกรณ์เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย